บ้านพันโต
โอ้น่ะน้ำใสใส
เออ
อืม
จะมีหยังเกิดกับน้ำในวุ้งหรอกแต่ว่าน้ำนี่ใสผิดปกติ
เนี่ย
บ่เคยเห็นต้มปลาซิวน้ำใสขนาดนี้จักเสียเทียนาน้องสาวคนสวย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
เอาไปทันเดยักตัวสิ
หรือว่าหรือว่าขี้คุยหรือเปล่าติ
บอ หรือว่าขี้คุยหรือเปล่าไม่รู้แย่มันขี้คุยมันอะไร
เฮ้ยเบิ้งของแท้
เดี๋ยวนี้ลงหน้าอยู่
ที่ได้กินอันปลาตัวใหญ่กว่าปลาซิวนั่น
เออ
อ่า
หุ่นไผ่จุดจวดอยู่
คิดว่าจังไหนคำว่าตัวนี่
อ่า
ขี่รถบ่ได้นะ
ได้ได้ได้ยินแตะวางสิล่ะ
เออ
สิมาเอาปลาซิวแต่วันที่สิบสามบุญแต่ได้ยินน่ะ
แมนโอ้ย เอาเงินออกไปกว้านตรงนี้เดินเอากินกาไข่ไปเรียบร้อยแล้วนี่
เลยเขาตัวแล้วผู้จัดการเลย
เออ ตัวกับตัวตัวเนาะตัวก็ย่อมมีตัว
น้ำชามีฟอง
น้ำเออน้ำน้ำชา
น้ำชาสีแบบสั่นละ อ่า
สนใจไหม
เรื่องกัน
สนใจบ่ติ
อืมซิวอ้าวซิวอ้าวทั้งหมกทั้งต้มทั้งปน
ว่าไม่ได้หยังกันแล้ว
โอ
ไปซิว้
ให้
แล้วมึงมีอะไร
มันเป็นดัง
เพราะ
ก่อนยิบกันก็ว่า
เขาขายอร่อยดิ
ยิบอันตัวกันนะเขาซื้อมาสองกัน
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเขาไม่ได้พอดี
มันบ่มันบ่มันไหมมันไหม
บอกว่าปลาตองถึงแล้วหลวง
อือหือ
นั่นปลาตองอีหยังด้วย
ยับออกเนี่ยลูกพี่
มันนี่ยังเขายังขี้เงี้ยกินเลยบ่
อู้ขี้เงียบุญน่ะเต็มอยู่
นั่นแหละเย้าเอาแค่ได้กินมาอยู่
โอ้
ตำได้เห็น
มาสู้เส้นมาคอทางเพื่อน
เออ
อืม
วันนี้
ปลาต้มปลาบ้านพันโต
โอ้น่ะน้ำใสใส
เออ
อืม
จะมีหยังเกิดกับน้ำในวุ้งหรอกแต่ว่าน้ำนี่ใสผิดปกติ
เนี่ย
บ่เคยเห็นต้มปลาซิวน้ำใสขนาดนี้จักเสียเทียตัวที่มีประโยชน์หรอก
ถามเนี่ย เคยกินบ่เคยกินต้มปลาซิวจักเทียล่ะบอกซื่อ
กินอยู่ แต่ว่ามันน้ำใสผิดปกติ
ๆอ่ะเอาหยังใส่ติ
ใส่ยังอยู่บัดนี้
ใส่หยังบ่เนี่ย
เอากินลองเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ้ง
เรื่องอะไรสารสม
ชิมลองเบิ่ง
แต่ว่าก็สิลองทิมหรอกว่าหมู่ให้กินมันเกิดเขาก็สิลองเบิ่ง
เออ
ตลาด
ตายกันหนึ่งหกหกหนึ่งหกหกเก้าเด้อตายนะ
นี่
อ่าเดี๋ยวสิเอิ้นมาให้ดอก
กินแล้วหัวเลยดิ
คุยกับ
กินแล้วหัวเลยบ่
กินแล้วอารมณ์ดี
อารมณ์ดีเลยดิบัดนี้
ปาถั่ว
เป็นไดรสชาติ
อารมณ์ดีแล้ว
ปาเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอขอค่อยรอบนะ
ไว้ลอง
แซ่บอยู่ฟ้า เพราะว่ารอบมันกัน
อ่า
โอ้ปลาซิวกับใครเนาะมึงดู
ใครบ่
อ่าปลาซิวปลาซิวไข่เด้ใส่เบิ่ง
นี่แก้วแก้วนี่ใครวะ
อื
ของชอบเราดิ
โอ้เต็มท้องเลย
ม
ของโปรด
อืม
อืมอืม
ของเราดิ
จำ
ถ้าบ่แม่นไอเขาก็บ่ได้กินได้นี่เขาเจ้าว่า
ประตูตู้ตัวน้อยนะตู้ตัวน้อยเว้ย
อ่ะลองเบิ่ง
เห็น
ลองเนาะ
เอา
ว่าอยู่หน้าเขา
ลองลองจะลองเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เออโอเคว่าผมก็จิ้มมึงมันปากคนละปากเลย
อื
เบิ่งนะ
ม
อือหื
ได้ยศใส่แต่เขาเขาเขาเกี่ยว
อโชคดีจังได้กินเนาะ
อย่าป้ามาเป็นบุญปากกูเดี๋ยวเนาะเป็นเนาะ
อื้อ
ไม่ใช่เฮ็ดแบบคือยังอยากอยากเห็นไงเฮ็ดคือเฮ็ดนำกันนะไอ้เอากระทางหัวไปเนี่ยอันนี้ก็ดึก
เอาเชฟแซม เออ
โอ้มา
ดึกอันนี้ดึกตัวไข่ออกข้างหลังเลยนะ
เราจะกิน
อ๋อกินน้ำมาก่อน
กินมากันระดับแรกอืม
อืมจะคำนี้ดิ
อืม
เนี่ยบ่
อืมอืม
ต้มมาซิวต้มมาซิวบักละต้มมาซิวกินกินน้ำเด้อ
ไปเที่ยว เดี๋ยวหาตัวใครกัน
เนี่ยเขาว่า
มาดิ
มีตัวใครปะ
มีตัวใครบ่
นี่ว่า
กันตอนนี้ตัวไข่มันละ
นี่หัวตัวยังไงตัวแขนอยู่อำกลางดังเลยนะมันยังโอ้นี่ห้างมันเลยห้างไข่ปลาไหลนี่บีไปแย่เลย
ว่ามันแดงนี่มันแดงความเนี่ย
สุดยอด
เขาจะไปเมื่อไข่ปลาไหลอยู่ก็
น
มาโอ
ครับ
้
ี่เบิ่งเบิ่งผู้จัดการหนูคือส่งผักหนู
ยอยากให้กัน มา
ผู้จัดการกินยัง
นี่หลับปลาครับ
อ้าวฮึบ
เพื่อไว้
คุณโป้ปลาครับ
อืม แต่บอ
ใช่ครับ
ฝีมือตัวเองไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่กิน
โอ้จ้า
อ้าวนั่น